โอ้
โอ้
ฮอด เอา ไม่ได้เข้าบันเนี่ย
จะเป่าคาถามหาตะบัน
เอา
ใครไม่ให้รางวัล ให้ไอ้นั้น บวมเปล่ง
โอ้ย
หน้าท้องให้ลายพลอย นมก็ห้อยโตงเตง
เอาควางสัตว์เข้าไป
ผัวให้หนีเที่ยวเก่ง เล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
โอ้ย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 เดี๋ยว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  โทษป้าโทษจะเป็นไผมาจากไหนจะขึ้นจะมาขึ้นถึงเวทีถึงเวทีไฟเนี่ย
ขึ้นไม่ได้นี่
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้สิมาขึ้นมาปอกเด้งปอกหยังนมย่านอยู่นี่มันบ่ได้
มันจะขึ้นอะไรขึ้นไม่ได้
ถึงเวที โอ้ยเนาะ
อะไรล่ะ เอาฉัน จะไปไหนล่ะฉันก็มาหน้าเวทีดิ
ไผนอกบัดเนี่ย
โอ้ยผัวเก่ากูเอ้ย
ผัวเก่าตีย่ายโอ้ยไปอยู่มาส่งคือฮึกกันคักแท้
เดี๋ยวนี้กูเลิกแล้ว
จะโอ้ยเนาะ
ก่อนจะเลิกมันนั่นมันใช่หลายรัก
เป็นหยังครับย่ายเป็นหยังครับ
ก็เป็นอย่างเงี้ยดิ
โอ้ ธรรมดาละ
มันเล่นกูใช่ให้ไปกรีดยางมึงเอ้ย
เป็นจังไหนครับได้กิจจามันก็ดีเท่านั้นก็ได้สามีเด่นได้สามีดี
มันก็ดีอยู่แต่กูไปตรวจตอนเช้ามันไม่ใช่ยางพารา
อ้าวมันเป็นอย่างที่มันเป็นยาพาราใส่เขาไปกรีดยาพาราน้ำออกมามันก็ต้องเป็นน้ำยาพาราน้ำขาวจูนพูนสตอนครับได้
มันไม่ใช่ยางพารา
มันเป็นอย่างครับ
มันไปกรีดต้นยูคาเขา
ว่า โอ้ยเนาะ
ขอบคุณจ้า
ป้าป๋ากับเบิ้งว่าต้นทุกข้ากับต้นยางมันเป็นได้ไหนโอ้ยขอบพระคุณครับ
นี่แต่เขาเรียกคนรู้จักความ อันนั่งอยู่นั่นก็คิดแล้วเด้อ
เพิ่นกำลังจบอยู่
เนี่ยเดี๋ยวนี้กูเลิกแล้วกูไปเอาผัวใหม่
ไปเอาผัวใหม่มาตีได้ทางไหนล่ะครับยาย
โอ้ยจะได้บ้านนี้แหละ
ป้าตัวเขียนได้พร้อมมาจังไหนล่ะซื้อหยังล่ะผัวใหม่
ได้ผู้ใหญ่แหละ
ฮะ
ได้ผู้ใหญ่แหละ
ทางไหนแหละ
วันไหนผู้ใหญ่แหละไปประชุมกูก็แอบโทรศัพท์หาผู้ใหญ่ชาติ
อ้าว จะไหว ป้าตัว
กับ ผู้ใหญ่ชาติกับผู้ใหญ่ช่วย
ปื๊ดตัวเอาเบิร์ดมานั่นสิครับยาย
ผู้ใหญ่บอกนั่นเป็นนั่นยามให้กู
โอ้ยยายบอม
ลูกสาวกู โอ้ยยายมาดีใจกัน
ดีใจป่ะตี
เอาสวัสดีเด้อพี่น้องชาวบ้านดอนยาวน้อย ใช่ไหมถูกไหมเบิก บ้านดอนยาวน้อยอัพพี่น้องวังหินขอเสียงหน่อย
ป้าตัวมาลายมาลาย
พี่น้องสัมปเนียง
โอ้กองคนกับพี่คนนั้นสุดๆกับพี่
จ้างเบิ่งเด้อหมอลำนะหาดูแตะบ้านคนอื่นเขาหลาย
นี่ละเพื่อติจ้างมานี่ละเพื่อติจ้างมานี่ละ เพิ่นสิจ้างมื้อนี้ล่ะครับยาย
จ้างวันนี้
แม่นนี่ล่ะเบิ่งได้แล้วเพิ่นสิเซ็นสัญญาปุ๊บอยู่หลังเวทีเลย
นี่ แจกงานแจกเขาแล้วว่า
จะ
ยายมาถึงตั้งแต่วีตะวัน
เออ
ดีใจโอ้ได้ทำบุญกับหลวงพ่อพระอาจารย์ขึ้นไปหาพระอาจารย์อุ้ยท่านใจดีแก
เป็นจังไดครับยาย
ที่แรกว่าจะไปขอพรท่าน
เออ
ท่านก็เลยบอกว่าโยมเอ้ยพรหมดแล้วเหลือแต่มิตรทีนหมดละ
เอา โอ้ยเนาะ
ที่นี่ก็นั่งคุยกันอยู่พักหนึ่ง
เออเป็นจังไดครับยายบ้านเนี่ย
ท่านก็ใจอุ้ยปีใหม่กูว่ากูจะโชคดีเด้
จะอย่ามาจักสันจักสี่อย่ามาพระบอกเลขเถอะครับยาย
มึงอย่าพูดมากเดี๋ยวกูตบปากมันจะเคลื่อน
ว้ายสาธุพี่น้องนั่งอยู่นี่นี่หวังรวยเบิดปาดเพิ่นบอกจังไดมาจังไดล่ะยายจะได้ไปหูต้นไม้คือหมู่เพิ่นบ่
มึงอย่าพูดดังมันจะเคลื่อนของกูท่านบอกว่าสามมาหัว
สามมา
ก็นั่งลงนะโยมกำลังจะออกมาโยมนั่งลงโยมยกมือขึ้นว่ะ
เออเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
กูก็ยกมือ ได้ยินแต่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาวะลา
โอ
ที่นี่กูว่าอู้กูได้ขักได้แน่แต่ปีใหม่กูจะโชคดีเด้อว่ะจักจะเอาตัวไหนใส่เด้
้ยเนาะ เป็นจังไดต่อไปบัดนี้เอาบอกมันจบกันบัดเนี่ย
ก็เลยว่าจะออกมาจากหลวงพ่อพระอาจารย์ท่านนั่นแหละ
เออหลังจากได้เลขแล้วเลขนึงมันก็สิยังลบออกมาบ่บัดนี้
เดี๋ยว นั่นเดี๋ยวกูเอาเงินซื้อเลขก่อน
โอ้ขอบพระคุณครับโอ้ยดอกอ่อนซ่อนหลายพี่น้อง
ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ จ้า นั่นเด้กวนเบิ่งเด้อหนวดนั่น นี่ <laughs> เอา เต็มตานั่นแหละ
เออ
นี่นะมายุ่งก็ค่อย
โอ้ยเนาะ
บัดนี้พอกูจะลงมาจากพระอาจารย์นะกูได้สามมาตัวเดียว
เออ ได้สามมาตัวเดียวคิดยากคุณพี่น้อง
คิดว่ากูจะเอาตัวไหนใส่ดีเนาะ
คิดยากคิดบ่คักได้สามมาตัวเดียวพี่น้องเอ้ยคิดบ่ออกคิดจังได๋ต่อไปครับ
คิดไม่ออกเด้ คิดไม่ออกก็เลยโอ้กลับแล้วพระอาจารย์ก่อนจะกลับก็เลยเล่นน้ำชาถวายท่าน
ธรรมดาละญาติจบเห็นทางน้ำชาเห็นน้ำอิหยังก็อยากจะถวายพระ
ก็พอตอนเล่นอยู่ท่านก็ท่วงเด้
ท่วงว่าจังได๋ครับยาย
โยมระวังหก 3 6 6 3
3663งวดนี้มาแต่แท้เอาจังซี่ยาย
3 3กับ8ตัวเดียวกัน
เออ
นั่นดิงวดนี่กูว่ากูจะใส่เต็มที่เลย ไม่ได้เอามาหรอกรถแมคโครอย่าไปพูดถึงมันไม่อยู่แล้ว เขาหยุดฉันไปแล้ว
จะ
ยอดในพวกขี้โกงนั่นแหละ
เออ เอาจังซี่ยาย
วันนี้ดีใจดอกเด้แม่ค้าแม่ขายหมดเลยโอ้นั่นอะไรรถของน้ำนี่น่ะ
รถของน้ำรถของน้ำครับยายรถของน้ำโอ้ยยังกันดีขึ้นอย่างนี้
ใครใจดีเอารถมาให้คนขี่ใส่
จะโว้ยทุกมือนี่เขานำสมัยทันสมัย
ร้านค้าเด้อร้านค้า ขายดีแล้วว่าดีใจด้วยเด้อวันนี้
ขายดีจังได้ทั้งน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งมาเต็มถังยังเหลืออยู่ท่อเก่าเหลือแต่มันสิละลายถิ่มตะครับได้
ขายไม่ดี
ขายบ่ดีปานไหนครับได้
ทำไมไม่ปรึกษาอีมอดนี่
ป้าโทษยายมดมีคาถามีของพิเศษบอก
มันมีสูตรของมัน
มันมีสูตรของมัน
ติดป้ายทุกร้านเลยเด้อติดให้เหมือนกันหมดเลยเขียนข้อความเดียวกันหมด
เขียนเดียวกันเขียนข้อความเดียวกันพี่น้องที่มาขายของ
รับรองหมดเดี๋ยวนี้เลย
หมดแท้วันนี้นะครับผมเอาเตรียมปากกาเตรียมหมึกเคมีจังเด่นต่อไปครับได้
เขียนว่าโรงทานนั่น
ว่า
หมดแล้วนี่แหละกูนี่แหละไปเข้าแถวก่อนหมูนี่
สิมาเขียนจะลงท่าจะเด่นของสื่อของขายเนาะเจ้าก็ได้
Finish.
ก็แล้วแต่
So much everybody said now.
อ้าวไม่ไหนอีกรอบบ้านนี้
Yes.
มาหลายเถอะคนโคราชบ้านนี้เอ้า
Share.
โอ้ยเนาะ
It is a book, okay. It is a chair.
โอ้ยเนาะ
Say, Spanish is Chinese. Under that kitchen highway,
นี่มันมาเดี๋ยวพักที่จะ ห้า
moving in my hand. Oh, with some bell to dash, rising up Korea. Up ahead is distant, sun is falling light. Head to head down is
ว่า
Is enough on the night. Is it so knowledge? Is enough some bell
เดี๋ยวนาย
down
นาย ฮัลโหลเอา sing a song
เดี๋ยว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 อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันอย่างงี้ร้องเพลงฝรั่งก็ใช่อยู่
ทำไมอ่ะยาย
ยายก็ฟังไม่รู้เรื่องพี่น้องก็ฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
เอาอย่างงี้ได้ไหม ลงที่ละท่อนแล้วก็แปลไทยให้พี่น้องฟัง
อ๋อเอาทีละท่อนทีละท่อน
ยายก็จะได้รู้เรื่อง
อ่ะโอเค you
โอ้ย เนาะ
what's your name
โอ
โอ้เค